อะไรเลยเอาเทไอ้อันเอาอันนี้ออกก่อน อ่ะ อันนี้ออกก่อนอ่ะเอาเทหอมลง
หมดเลย
หมดเลย
วันนี้ทำอะไรอะยาย
อันนี้ทำอ่าข้าวต้มยวน
ใช่คะ ยายทำอะไรคะ
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
ภาษา
เคยกินแล้วอร่อยมาก กินคนเดียวสามอันสี่อัน อร่อยมากของยาย
เอาชามมันเล็กไปป่ะลูกเปลี่ยนไหม
เขียนกระมัง
กำมังมันเล็กไป
พี่พากินไหมข้าวต้มมัดเนี่ย
เทลงหมดแล้วแหละ
ป้าทำอะไรคะ
คุณลูกค้าทำข้าวต้มมัดครับ
อันนี้คือเกลือนะคะปรุงรสด้วยเกลือค่ะ
คืออะไรอะเนี่ย
อันนี้เกลือฮิมาลายา
โอ้กระสี
แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ
ชมพู
จะไม่กล้าใส่เยอะเพราะกลัวหลานกินไม่ได้ ปกติมันต้องมีรสเผ็ดนิดนิดนิด
ใบตอง
อันนี้เชือกมัดเรา
ข้าวเหนียว
ปกติ
มีถั่ว
ถั่ว
ถั่วเหลือง
อันนี้ถั่วเขียว
ถั่วเขียว
ถั่วเขียว
ผักผาซีก
เออ อันปกติเราใช้ตอก แต่เราไม่มีตอกเราอะแดปใช้ฟาง
เป็นเชือกฟาง
อืมน้ำนะ
ได้ยังไงยาย
หืมได้แล้ว
ได้ คลุกเคล้า
ข้าวข้าวนี้ก็ใช้ข้าวเหนียวนะคะ แต่ไม่ได้แช่นะคะ ล้างน้ำให้เสด็จน้ำแล้วก็ห่อได้เลย
อืม
เนี่ยก็ใส่ถั่วนิดนึง
ใส่ถั่วนิดนึง
ใส่เยอะไม่อร่อย มือยายล้างแล้วนะคะ คือเดี๋ยวนะ
แต่เป็นเจียวก็จับจับหมูน้อยๆข้าวเหนียวเยอะๆ
โอ้ยมันไอ้ยามัน
ติดกัน
ไอ้ยามันหั่นยังไงอะแล้วก็ข้าวเหนียวโรยทับ
อ๋อข้าวเหนียวโรยเท้า
นี่อืม
ทำอะไร
นิดนึง
ชอบข้าวเยอะ
มีลูกค้านะ
ก็ชอบไส้เยอะก็ใส่เยอะ ชอบไส้น้อยก็ใส่น้อย
แม่คะ
ครับ นั่นแหละพอแล้วไม่ใส่เยอะนะ
แม่ทำอะไรคะ
ทำข้าวต้มมัดครับ
ทำกันแม่แม่ทำ
ยูกินไหม
ไม่ไม่กินขา
เดี๋ยว
ครับมานี่ ครับมา ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เห็นแม่ทำปะ
ต้องให้มันเกินมาหน่อยนึง
ให้มันเกินแล้วจะได้พับแบบนี้
ไส้มันออกมาข้างนอกอ่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อน พับอย่างนี้ เออ แล้วดูดูมาไหมดูมาไหมพับปุ๊บทำอย่างนี้ บีบไว้ไม่ให้ข้าวรั่วทำงี้
ทำไมของฉันมันผอมวะ
โอเค
เพราะแต่ละคนมันความถนัดมันไม่เหมือนกันเยอะ
บ้านดูแต่เขียนดีครับ ไม่
ยูทำอะไรอ่ะ
ใช่ใช่แม่
หืม
แม่
ทำแม่ทำแม่ทำไม
แม่ทำอะไรคะ
แม่ทำข้าวต้มมัดครับลูก
แม่เขียแม่เขาต้องรู้อยู่ไหน
กระส้มยุอยู่ไหน ยังไม่สุกเลย
เดี๋ยวสุกยุก็ได้กิน
ก็นี่แหละนี่ยังไม่เสร็จเนี่ย รอแป๊บหนึ่ง
รอได้ไหม
แม่เขาต้มหลงมาแล้ว
หล่นมาแล้ว
เขาหลงมาแล้วอ่ะแม่ทำอะไรคะทำไมเขาต้มมัดเหรอ
ใช่ครับ
นี่เขาต้มมัดเหรอ
ใช่ครับ ยุไม่นอนเหรอฮะ
ไม่ต้องเป็นมังกร
ยายเร็ว
จุ๊บจุ๊บ
ตื่นมาจุ๊บยายยัง
โอ้
เมื่อกี้บอกพี่ชาย
ย
ยุไปปลุกเฮียปะเนี่ย
ดูสิ
ดูอะไร
ฮะ
ดูอะไรอ่ะ
เขาทำเสียงหมา
หมาดูหมา
พี่สบาดูนี่ คุณแม่ทำอะไร
ดูคุณแม่ทำอะไรสิ
นี่ คุณแม่ทำอะไร นี่กระต้มมัด
หึ
นี่ใบตองตั้งแต่วันนั้นป่ะ
ไม่ใช่อันใหม่
ไม่ใช่เพิ่งซื้อมา แต่ตากแดดนานก็เลย
แดดดีแม่ช่วงนี้
ลืม ตากจนลืม
กาลเวลาผ่านไปก้าก้าอาห้อยอาห้อย
อืม
แล้วไอ้ยามันเติมน้ำเหรอ
อืม
เติมทำไมอ่ะมันสุกแล้ว
อ่า อันเนี้ย
อันนี้กล่องใคร
ของยาย
อันนี้ของยายเหรอ อ่า เราดูตัวอย่างที่ถูกต้องก่อนถ้าอย่างนั้น อย่างนี้ถือว่าน้ำไม่เข้าใช่ไหมยาย
น้ำไม่เข้าแล้วสวย ร้อนนะระวังนะ ควันขึ้นเลยนะ ร้อนนะคะอายุอายุจะเอาอะไร
ถ้าป่วยจริงเอาเอาเอานี้ไปอ่ะไม่ได้จัดการหน่อย
โอเค เดี๋ยวไปจัดการให้ลูก ใครเอาไปลูก
แล้วป่วย
ได้ได้
น้องพลอยเอาอะไรไป
อันนี้ไปไม่ไปอันนี้ไปอ่ะ
โอเค โอเค แล้วเดี๋ยวไปเจ็บเอามาเติมให้ลูก เดี๋ยวจะเอามาเติมให้ นะ เดี๋ยวจะซื้อมาเติมให้ยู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 นั่งกินก่อน
เออ
โอเค
อืม
รสชาติอร่อย
อืม มาดูของฉันนะ
โอเค
มันก็เหมือนของยาย
อันนี้มีเปอร์เซ็นต์เป็นของฉัน เพราะว่าดูแบบผอมๆ
มัน
แบน
อ่าเอามา
ดีมาก
อะไรอีกอะลูก
อันนี้อันนี้มันหล่นแล้ว
มันหล่นก็ไม่เป็นไร ยุก็เดินดีๆ ยุเดินไปเดินมาเนี่ย มันก็เลยร่วงหมดแล้วเนี่ย
ไม่ได้เจอให้หน่อย
ไม่เก็บมันตกแล้วมันกินไม่ได้
ไม่ได้เจอให้หน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บจะมีอีกสองห่อแล้วเดี๋ยวไปจะเทใส่ให้ รสชาติเหมือนกัน
ๆแต่นิ่มมาก
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเพราะว่ามันแบน
มันสุกก่อน มันสุกก่อน
อืม
อันกลมๆมันนานสุก
อ๋อ
อ่ะของยายมันอ้วนไง
มันมันแน่นเหรอ มันแน่นเหรอ
ใช่
ไม่หายร้อน
เนี่ย ของเราก็จะแบบไส้กระจัดกระจายไงเนี่ยไส้อยู่ไหนบ้างก็ไม่รู้ แต่ของยายเขาจะแบบ
ไส้รวมเลย
เออไส้เขาจะแบบรวมอยู่ตรงกลางอุ้ยอันนี้มันเยอะมากเลยขอคำนี้ได้ป่ะ
อันเนี้ยแหละ
เออ อันเนี้ยจะแบบเลิศมากอะเคี้ยวโดนมันอะ
กรุบๆเลย
อืมอ้ายมันร่วง
มันก็ไม่เต็มใจเนาะ